การลดอาหารหวานนะคะ ในบางครั้งเนี่ยคือสมัยนี้ผู้คนจะติดอาหารหวานกันมากนะคะ หลักการในการที่เราจะลดอาหารหวานลงได้เนี่ยการที่เราแบบพยายามสั่งเครื่องดื่มที่มันไม่หวานนะคะ หรือไม่ก็แบบชงพวกชากาแฟนะคะ ที่รสชาติมันไม่หวานหรือว่าไม่เติมเลยน้ำตาลเนี่ยต่อไปเราจะชินการใช้ชากาแฟที่เป็นชากาแฟเปล่าๆนะคะ ไม่เติมน้ำตาล ครั้งแรกเลยจากที่เราเริ่มดื่มเนี่ยเราควรจะแบบใช้แบบเจือจางก่อน เราไม่ต้องเข้มข้นมากนะคะ ฝึกการชงแบบเจือจางก่อนแล้วค่อยๆดื่มไปแล้วค่อยเพิ่มความเข้มมันจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มอะไรที่มันหวานเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็อาจจะเน้นหวานธรรมชาติสักเล็กน้อยนะคะ อย่างถ้าเราไปสั่งเป็นผลไม้นะคะ เป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยเราก็ควรจะใช้ผลไม้แบบเป็นความหวานแทน อาจจะใช้เป็นสับปะรดผสมกับผลไม้อย่างอื่นที่มันไม่หวานนะคะ แล้วก็ปั่นรวมกัน เราก็ค่อยๆฝึกดื่มนะคะ พวกนี้มันก็จะชินในการ เลือกอาหารที่ไม่หวานนะคะ แล้วสิ่งสำคัญในการที่เราจะลดอาหารที่เป็นแป้งได้ หรือว่าเป็นอาหารที่ลดหวานได้นะคะ เราก็ควรจะทานให้น้อยลงนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็พยายามแบบทานอาหารพวกโปรตีนนะคะ พอเราทานอาหารโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยลดการอยากอาหารที่เป็นแป้งเป็นขนมหวานหรือเป็นเครื่องดื่มที่หวานๆได้ง่ายขึ้น และลดความหิวระหว่างมื้อได้เยอะนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่เป็นกลุ่มโปรตีนที่เป็นไข่หรือว่าเป็นเนื้อปลานะคะ จะย่อยง่ายนะคะ ส่วนเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็สามารถทานได้แต่ว่าอาจจะย่อยยากนิดนึงนะคะ อาจจะ2วัน3วันนะคะ ส่วนไข่กับเนื้อปลาเนี่ยวันเดียวก็ย่อยได้แล้ว มันจะลดการอยากอาหารได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหลักเทคนิคนะคะ ในการที่เราจะลดอาหารหวานที่เราชอบทาน เพราะว่าอาหารหวานยังไงก็ทำให้เกิดโรคแน่นอนนะคะ ระยะยาวยังไงก็เป็นผลเสียต่อสุขภาพเราอยู่แล้ว อาหารลดเค็ม คุณสามารถลดอาหารที่รับประทานที่ไม่ให้ลดเค็มเนี่ย มันเป็นการฝึกที่ง่ายมากนะคะ ถ้าใครอยากลดอาหารลดเค็ม การฝึกการลดเค็มก็คือ สิ่งแรกเลย พยายามอย่าเติมนะคะ เวลาเราไปทานข้าวทานอะไรก็ตาม พยายามอย่าไปเติมเป็นซอสเป็นน้ำปลาหรือว่าเป็นอะไรที่ว่ามันเค็ม หรือว่าเป็นพวกซอสพริกอะไรก็ตามพวกนี้ถ้าเราฝึกเติมเรื่อยๆเราก็จะติดเค็มนะคะ ให้พยายามลดลงแล้วก็ ทานอาหารที่มันจืดลงแล้วร่างกายเราจะชินนะคะ ในการที่จะทานอาหารลดเค็ม พอเราร่างกายเราชินต่อไปเนี่ยเราจะกลับมาทานเค็มไม่ได้ โดยเฉพาะตัวของครูพยาบาลรักเองเนี่ยแต่ก่อนทานเค็มมากนะคะ พอเราทานเค็มมากๆเนี่ยมันติด แต่พอไปเจอมีคนทักบอกว่าอุ้ยทำไมเค็มจังเลยหลังจากนั้น พอเราลดเดี๋ยวนี้กลับไปทานเค็มไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ย แค่ไม่เติมเราก็จะลดเค็มได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารจะบอกว่าอาหารแต่ละอย่างที่เป็นอาหารธรรมชาติ โดยเฉพาะเคยดื่มน้ำมะนาวที่เพียวๆนะคะ มันจะมีรสชาติเค็มในตัว หรือว่าไข่ต้มหรือไข่ลวกอะไรก็ตาม มันจะมีเค็มในตัวอยู่แล้ว ถ้าคนรับรู้ได้ว่าอาหารธรรมชาติพวกนี้โดยไม่ใส่เค็มเนี่ย ถ้าคุณรับรู้ได้ว่ามันมีความเค็ม นั่นหมายความว่าลิ้นคุณเนี่ยไม่ต้องทานเค็มแล้ว เพราะว่าคุณรับรู้อาหารธรรมชาติว่าความเค็มมันมีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นนี่เป็นหลักการว่าเราจะตรวจสอบตัวเองได้แค่ไหนว่าเราไม่ทานเค็ม แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราหลงไปทานอาหารที่มันเค็มจัด หรือว่าเรารู้สึกว่ามันเค็มหรือติดลิ้นติดปากเรา ให้เราดื่มน้ำมากๆนะคะ เพื่อล้างความเค็มแล้วก็เจือจางความเค็มในร่างกายเราเพื่อป้องกันโรคได้ในตัวนะคะ เป็นเบาหวานกินผลไม้ได้ไหม คนไข้ที่เป็นเบาหวานอยากทานอะไรที่มันหวานมาก เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ทานหวานอยู่แล้ว แล้วก็ผลไม้เขาก็จะเลือกเป็นอย่างพวกทุเรียน หรือว่าเป็นอาหารที่เป็นผลไม้ที่มันหวาน ผลไม้เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ทำให้น้ำตาลสูงขึ้นในกระแสเลือดเราได้นะคะ มันมีคนไข้อยู่คนหนึ่งพอทานเขาบอกว่าเขางดทุกอย่างเลยอะไรที่หวานนะคะ พอถามไปถามมาเนี่ยทานเงาะวันละ1 กิโลนะคะ คือน้ำตาลเขาไม่เคยลงเลย <laughs> คือบอกว่าเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยซื้อผลไม้มาให้นะคะ เพราะฉะนั้นผลไม้อะไรที่หวานเนี่ยควรจะจำกัด แต่ให้ไปเลือกผลไม้ที่รสไม่หวานนะคะ แต่อาจจะต้องจำกัดบ้าง เพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะมีน้ำตาล อย่างสมมติว่าเราทานเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องทานแบบเป็นครึ่งกิโลเป็นอะไร เอาแค่พอประมาณแค่ให้หายอยาก แต่ถ้ามันหวานมากๆอยากทานจริงๆนะคะ แบ่งจากถ้าเป็นมะม่วงเนี่ยก็แบ่งแค่1 ใน 4ของลูกก็ได้ เอาแบบนานๆทานครั้งหนึ่งก็อาจจะสักเสี้ยวหนึ่งทานแค่แบบลดการอยากนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกผลไม้ที่ไม่หวานมากก็จะมีพวก ฝรั่งนะคะ โดยเฉพาะฝรั่งเขียวนี่ยิ่งดีนะคะ ไม่หวานมาก ชมพู่ที่ก็ไม่ต้องเลือกที่หวานมากนะคะ อะไรที่เราชิมแล้วรู้สึกหวานก็ให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ฝรั่งพวกนี้มันจะช่วยให้ได้วิตามินซีช่วยให้ร่างกายคนที่เป็นโรคเนี่ย สำหรับเบาหวานเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ก็ยังไงก็ฝากนะคะ ดูว่าถ้าชิมดูแล้วหวานเนี่ยก็กินให้น้อยลงแล้วก็จำกัดนิดนึงนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะคะ จากครูพยาบาลรัก